สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าแบตของ Yonex นะครับเป็นรุ่น Yonex Powercushion Aerus Z2 Y นะครับตัวนี้เป็นรองเท้าหน้ากว้างสีใหม่นะครับเป็นสี dark grey นะครับนะแล้วตัวนี้เป็นไซส์เล็กด้วยนะครับใครที่เท้าเล็กนะครับแต่มีปัญหาปลายเท้าบานนะครับนะฮะตัวนี้เลยนะครับนะฮะที่ญี่ปุ่นเขาจะทำตั้งแต่ไซส์เล็กนะ22 เซนถึง29 เซนเลยนะครับนะฮะใครที่เท้าเล็กนะครับแต่มีหน้าเท้ากว้างนะครับของญี่ปุ่นมีนะครับนะฮะ นะครับตัวนี้ออกมาด้วยกัน3สีนะสีใหม่นะครับจะมีสีแดงที่เป็น 3E นะครับแล้วก็สี dark grey เนี่ยจะเป็น 4E หน้าเท้ากว้างนะครับแล้วก็จะมีสีชมพูของผู้หญิงนะครับหรือหน้าเท้า 2E นะครับนะฮะเรารีวิวสีชมพูไปแล้วนะวันนี้มารีวิวสี dark grey กันนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับเป็นเกรด JP นะครับนะฮะ นี่เลยนะครับอย่างที่บอกครับใครที่เท้าเล็กนะครับนะเราหาไซส์ยากนะครับนะฮะแล้วหน้าเท้ากว้างเนี่ยที่ญี่ปุ่นมีนะครับนะฮะ ดอกยางนะครับเหมือนเดิมครับเป็นดอกยางแบบดาวกระจายนะครับนะช่วยยึดเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะฮะ ในส่วนที่รองรับอุ้งเท้าเราจะเป็นแผ่น carbon plate นะครับนะฮะตรงกลางเนี่ยจะเห็นแผ่น carbon plate รองรับอุ้งเท้านะครับและช่วยเรื่องการออกตัวด้วยนะครับนะเบาและมีความเด้งด้วยนะครับนะโฟม Featherlite เบามากนะครับเบามากเลยนะครับวัสดุหน้าผ้านะครับจะมาเย็บที่ส้นเท้าที่เดียวนะครับนะฮะจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวนะครับเพื่อความเบาและความกระชับด้วยนะครับนะฮะในส่วนที่ใช้ลากเท้านะครับเป็นยางหนาขึ้นมาหนากว่าตัวแรกเยอะเลยนะครับนะช่วยในเรื่องการเบรกและยืดอายุการใช้งานของรองเท้าด้วยนะครับนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ insole Yonex รุ่นใหม่ๆนะครับนะฮะตัว insole เองเขาจะมีปุ่มด้านข้างนะครับช่วยล็อกส้นเท้าไม่ให้ไถลไปด้านหน้านะครับนะยังช่วยกันกระแทกส้นเท้าด้านข้างด้วยนะครับนะฮะนี่เลยนะฮะ นะครับเพื่อความเบานะครับ insole ก็จะไม่เป็นแบบคลื่นๆนะครับนะฮะ ตัวลิ้นรองเท้านะครับก็จะมีแถบเย็บอยู่นะครับนะฮะล็อกลิ้นรองเท้าไม่ให้ปิ้นไปปิ้นมานะครับบางคนใส่แล้วลิ้นรองเท้าปิ้นไปอยู่ข้างเท้านะฮะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องล็อกลิ้นรองเท้าไว้ด้วยนะครับนะฮะ วัสดุรองเท้าเนี่ยเบาอยู่แล้วนะครับนะฮะและรุ่นนี้นะครับณตอนนี้นะเบาที่สุดในโลกนะครับนะฮะแต่ตัวรองเท้าที่เบานะครับก็ต้องแลกด้วยระบบ safety นะครับแล้วก็ความนุ่มนะครับนะฮะ การลดน้ำหนักรองเท้านะครับก็หลายๆอย่างอาจจะลดลงไปนะครับระบบ safety ความนุ่มนะครับนะฮะแต่ตัวรองเท้าเนี่ยเบามากเลยนะครับนะฮะดูนะฮะ เสริมความแข็งแรงด้วย PU เราจะเห็น PU ใสๆอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะนี่เลยนะครับแต่ก็ยังมีระบบ safety นิดนึงนะครับนะฮะ พื้นยางที่ยื่นออกมาด้านข้างนะครับช่วยล็อกหน้าเท้านะครับนะฮะแต่อย่างที่บอกครับนะฮะถ้าเลือกรองเท้าที่เบามากๆแบบนี้นะครับคล่องตัวแบบนี้นะครับเรื่องระบบ safety ก็ต้อง ด้อยลงมานะครับ ความนุ่มก็จะนุ่มไม่เท่าพวก Comfort อะไรพวกนี้นะครับ ระบบ safety ก็จะไม่เท่าพวก Eclipson นะครับ แต่ได้ความเบาความคล่องที่สุดแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนะฮะก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรองเท้าที่เบาคล่องตัวนะครับนะฮะตัวนี้เลยนะครับเบามากๆนะครับนะฮะเรามีทั้งหน้าเท้าปกติหน้าเท้ากว้างนะครับแล้วของผู้หญิงด้วยนะครับมีหลายสีนะครับนะฮะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมนะครับน้องเมรัชนกก็ใช้ใส่ทำการแข่งขันด้วยนะครับรุ่นนี้นะฮะก็ใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับเอลัสนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports นะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับรองเท้าแบตที่เบาที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับ Yonex Powercushion Aerus Z2 Wide หน้ากว้างของญี่ปุ่นนะครับสีใหม่สี dark grey นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ